ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
และแน่นอนนะครับ อีกเพียงสัปดาห์เดียวนะฮะสัปดาห์เดียวเราก็จะมีครัวคุณต๋อยยก
ยกทัพบุกเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับลานกิจกรรมชั้น จี ครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง หนึ่ง พฤษภาคมครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดัง แน่นอนครับ ทั้งหวานคาวเหนือใต้ออกตกเรารวมที่เซ็นทรัลจันทบุรีจ้ะ
และยังมีครัวคุณต๋อย Selected อีกด้วยนะฮะและที่แน่
ครับ
ๆ ครั้งนี้พิเศษสุดๆ และจะเป็นครั้งแรกด้วย เพราะเราจะเริ่มกิจกรรมในทุกๆที่ที่เราไป ครัวคุณต๋อยยกทัพไปจันทบุรีครั้งนี้
ครับ
ก็จะเอาของดีของจันทบุรี
อ่ะ
ที่เป็นของดีจริง ๆ อยู่ในเว็บไซต์ครัวคุณต๋อยดอทคอม
ครับ
เนี่ยแล้วมีสดๆที่งาน
ครับ
มีสาธิตการทำมีสาธิตการสอน มีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว มีแนะนำอาหารการกิน
ครับ
ของจันทบุรี
ครับ
ไว้ให้ในงานครัวคุณต๋อยยกทัพ
ครับ
ดีไหม
ดีฮะ
ดี
มันเป็นอะไรที่เป็นนิมิตหมายใหม่จริง
ดี
ๆ
เพราะบางทีบางทีบางเรื่องวัตถุดิบในพื้นที่บางอย่างเราก็ไม่รู้นะ
เป็นจุด ใช่
ใช่
เราเราจะได้รู้เที่ยวนี้แหละ
คือตอนต่อไปนี้คุณผู้ชมมันเป็นจุดเริ่มต้นของของของการสร้างสิ่งใหม่ๆเพื่อจะ มาผลักดันคำว่าครัวไทยสู่ครัวโลก
สู่ครัวโลก
นะครับเพราะว่า
ต้องทำให้ได้
จันทบุรีอ่ะคุณผู้ชมถ้าคนที่เมืองจันทร์เขารู้ว่าของเขาเนี่ยมีผลไม้ดีผักเด่นนู่นนี่นั่นแต่คนข้างนอกอาจจะยังไม่รู้ไงครับ
ใช่ แล้วจะไปเที่ยวจันทบุรีทั้งทีจะต้องไปที่ไหนกินอะไร
อืม
อ่า
อย่างไรจะอยู่ในครัวคุณต๋อยยกทัพครั้งนี้
ครับครับ
แล้วเกิดอยากจะทำอาหารแบบนี้ขึ้นมาต่อให้เป็นคนจันทร์เองก็ตามเถอะก็จะได้ดูว่าทำไมร้านนี้ถึงจะเป็นร้านเด็ดของจันทร์ทำไมเขาถึงได้ยี่ห้อนี้ไปเขาสอนทำหมดเพราะฉะนั้น
อ่า
ครับ
อยู่ในงานนี้อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเราจะเจอกันที่
เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับลานกิจกรรมชั้น จี ครับคุณผู้ชมเจอกันครับครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
แน่นอน และอย่างที่บอกครับผมของร้อนๆคุณผู้ชมร้อนๆเอาไปปรุงให้ที่หน้าห้างแล้วก็ส่งถึงมือท่านเลย
แล้ววันนี้ก็จะมีเรื่องราวเด็ดดีๆพอพูดถึงจันทร์ขึ้นมาก็เลยคิดถึงผลไม้พอผลไม้มันก็คิดเอ๊ะผลไม้อะไรที่มันมีวิตามินเคสูง
อ่ะ
รู้จักวิตามินเคไหมฮะวิตามินเคฮะวิตามินเคเชิญครับ
วิตามินเคอ่ะ
วิตามินเคนะครับเป็นวิตามินที่มีหน้าที่และมีบทบาทสำคัญต่อลิ่มเลือดนะคุณผู้ชมป้องกันไม่ให้เลือดออกมากเกินไปหรือเลือดออกจนไหลไม่หยุด
อ๋อเหรอ
วิตามินเคจะเป็นกลุ่มของสารประกอบนะครับที่ประกอบไปด้วยวิตามิน เค หนึ่ง และวิตามิน เค สอง โดยวิตามิน เค หนึ่ง นะครับได้จากการรับประทานผักใบเขียวและผักชนิดต่างๆในขณะที่วิตามิน เค สอง นะครับได้จากการรับประทานเนื้อสัตว์ไข่ชีสและสารสังเคราะห์จากแบคทีเรียบางชนิด
ครับ
ผลไม้ที่มีปริมาณของวิตามินเคในระดับสูงได้แก่หนึ่งเลยทับทิมครับ
มา
นี่
อ่า อ่า
ทับทิมเนี่ยมีวิตามินเคถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะต่อปริมาณร้อยละที่ร่างกายควรจะได้รับในแต่ละวัน
ครับ
ทับทิมหนึ่งร้อยกรัมจะให้วิตามินเคสูงถึงสิบหกไมโครกรัมนั่นอย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง
ผลไม้ในตระกูลของเบอร์รี่นะครับโดยเฉพาะแบล็คเบอร์รี่และบลูเบอร์รี่
อ่า อ่า
เชิญครับ
แบล็คเบอร์รี่และบลูเบอร์รี่นะครับที่ให้ปริมาณของวิตามินเคสูง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปริมาณร้อยละที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวัน การรับประทานแบล็คเบอร์รี่ร้อยกรัมนะครับจะให้วิตามินเคสูงสุดที่ ยี่สิบ ไมโครกรัม ในขณะที่เบอร์รี่ร้อยกรัมนะครับจะให้วิตามินเคสูงสุดที่ สิบเก้า ไมโครกรัมครับ
อย่างที่สามครับอาหารฮิตในยุคปัจจุบันอะโวคาโดครับให้ปริมาณของวิตามินเคอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปริมาณร้อยละของร่างกายที่ควรได้รับในแต่ละวันการรับประทานอะโวคาโดหนึ่งร้อยกรัมจะให้วิตามินเคสูงถึง
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ไมโครกรัม
ทีนี้ต่อมาครับกีวีครับกีวีให้ปริมาณวิตามินเคอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปริมาณร้อยละที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันนะครับการรับประทานกีวีหนึ่งผลเราเนี่ยจะได้รับวิตามินเคที่ ยี่สิบแปด ไมโครกรัมและการรับประทานกีวีร้อยกรัมเนี่ยจะให้วิตามินเคสูงถึง สี่สิบ ไมโครกรัมเลยครับ
อย่างที่ห้าคือลูกพรุนครับจัดได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินเคสูงที่สุด
โอ้โห
โดยให้ปริมาณของวิตามินเคอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปริมาณร้อยละที่ร่างกายควรได้รับในแต่ละวันการรับประทานลูกพรุน ห้าชิ้นหรือว่าห้า ห้าผล
ห้าห้าชิ้นเนี่ยห้าชิ้นเนี่ย
ห้าชิ้นที่ห้าชิ้นที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ครับ
จะได้รับวิตามินเคถึง ยี่สิบแปด ไมโครกรัมและการรับประทานลูกพรุนหนึ่งร้อยกรัมสามารถให้วิตามินเคสูงถึง หกสิบ ไมโครกรัม
โอ้โห
คิดเป็นร้อยละห้าสิบต่อปริมาณต่อปริมาณของวิตามินเคที่ร่างกายควรจะได้รับในแต่ละวันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ากังวลเรื่องลิ่มเลือดเรื่องอะไรต่างๆลูกพรุนเลยฮะ
โอ้ ก็ โดบวิตามินลูกพรุนเลย
ได้ผลอีกอย่างหนึ่งด้วยนะฮะเป็นยาระบายอ่อนๆ
ระบาย
ใช่ใช่ใช่
อีกต่างหากนะฮะได้ทั้งสองอย่างในชีวิตเลยนั่นนี่คือประโยชน์ที่นำมาให้ได้รับกันนะครับ
ครับ
เอาละครับพักตรงนี้สักครู่ฮะ
เขากะไม่แบ่งเลยครับ
เขาไม่คิดไม่เคยคิดอยู่แล้วครับคุณถ้านะครับอ้อยเข้าปากช้างนะครับเนื้ออยู่ในปากเสือ
ครับ
หนอนอยู่ในปากปลา
ครับ
ท่านอย่าไปหวังเลยครับพักสักครู่เดียวครับ ซาลาเปาทอดไส้หน่อไม้ครับ
อยากให้คุณผู้ชมทุกคนชิม
แป้งซาลาเปามีความหวานดีมากเลยอะ
มันแตกต่างจากทุกอย่างที่ท่านเคยกินอ่ะ
ไม่ไม่ได้หรอกธรรมดามันเรียกว่าอร่อย
อร่อยแบบตะโกน
ครัวคุณต๋อย